เพื่อนๆยังจำ notebook เครื่องนี้กันได้ไหมครับที่เราเคยรีวิวไปเมื่อคลิปนานมากๆแล้วอะคือมีเพื่อนๆนะฮะ request มาให้เรารีวิว notebook เครื่องนั้นในเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมแล้วเวลาก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะเราก็อยากจะทำคลิปนี้อยู่แล้วแหละเราจะมารีวิวกันนะครับว่าผ่านมา1ปี notebook Asus Zenbook Flip 3นี้ใช้งานเป็นยังไงนะครับ intro มา notebook เครื่องนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากจะไปดูรีวิวพวกสเปคการใช้งานอะไรยังไงนู่นนี่นั่นปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปรุปุ๊บปะรวมถึงการ unbox เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถกดตรงไอ้ตรงนี้เพื่อไปดูรีวิวเลยเพราะคลิปนี้เราจะไม่มาย้อนรีวิวแล้วนะครับคลิปนี้คือคลิปที่เราจะมารีวิวให้อ่ะเมื่อกี้กูบอกจะไม่รีวิว <laughs> ก็คือจะมีรีวิวหลังจากการใช้งานผ่านไป1ปีจริงๆแล้วก็ปีกว่านะครับทุกคนโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมขออนุญาตวางก่อนโอเคต้องบอกก่อนว่าตอนแรกที่เราซื้อ notebook ตัวนี้มาเนี่ยเราซื้อมาเพราะว่า notebook ตัวนี้มันเป็นระบบ touch screen นะครับแล้วเรารู้สึกว่าการที่เราจะซื้อ notebook ที่เราใช้ทำงานด้วยแล้วก็เราอยากที่จะใช้ในการวาดรูปด้วยเนี่ย notebook ตัวนี้ก็จะเป็น notebook ที่น่าจะตอบโจทย์อะไรประมาณนั้นแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็คงจะคิดแบบนี้ใช่ไหม ก็น่าจะใช่แหละเพราะ ใครมันอยากได้ notebook flip ก็คงจะมีแบบช่างมันเถอะก็มาดูกันนะครับว่าผ่านไป1ปีแล้วอะมันยังจะตอบสนองความต้องการของเราอยู่อีกหรือเปล่านะครับ อย่างแรกที่จะพูดเลยก็คือ notebook ดีไซน์สวยมากคือจะบอกว่าเป็น notebook ที่ดีไซน์สวยหรูมากๆแล้วเราก็ยังภาคภูมิใจใน notebook ของเราคือเป็นดีไซน์ที่เหมาะกับการทำงานดูสวยหรูสีด้านๆอะไรประมาณนั้นนะทุกคนคือต้องบอกว่าดีไซน์สวยถูกใจจริงๆแต่ว่าเนื่องจากมันเป็น notebook แบบด้านเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเป็นรอยง่ายคือมันจะไม่เหมือน notebook ที่เป็นแบบมันวาวตรงที่ตัวนั้นมันจะเป็นรอยง่ายและเห็นชัดกว่าแต่มันจะทำความสะอาดง่ายแต่ตัวเนี้ยก็เป็นรอยง่ายเหมือนกันแต่ว่าอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดมากถ้าเกิดมันไม่มีแสงแต่มันจะทำความสะอาดค่อนข้างที่จะยากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวตรงนี้มันจะเป็นส่วนของพลาสติกธรรมดานะครับรวมถึงด้านหลังในส่วนของด้านหลังอ่ะเราจะมีการวางอะไรใช่ไหมครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเป็นรอยค่อนข้างที่จะเป็นรอยง่ายในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นรอยง่ายขนาดนั้นมันอยู่ที่การรักษาด้วยแต่พอเป็นรอยแล้วข้อเสียก็คือมันจะเห็นรอยชัดมากทุกคนเพราะว่าเวลามันเปิดแล้วมันจะเห็นเนื้อที่เป็นสีดำคือเป็นรอยชัดมากแต่มันก็อยู่ด้านล่างอะทุกคนและอีกเรื่องหนึ่งก็คือ notebook กูจอแตกแล้วทุกคน จอแตกคือแบบแตกไปเลยแล้วพอแตกคือจะเรียกว่าแตกไหมคือตอนแรกมันเป็นแบบจุดติดหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูเนี่ยท่านผู้ชมตอนแรกอ่ะมันจะเป็นจุดติดหนึ่งอันนี้คือเราติดฟิล์มด้านไว้ทุกคนแล้วฝุ่นเฟิ่นอ่ะมันกัดนิดหน่อยเนี่ยมันแตกนิดหนึ่งแล้วมันก็ร้าวขึ้นไปเรื่อยๆเว้ยคือตั้งแต่เริ่มจุดจนถึงเริ่มร้าวเนี่ยประมาณหลายเดือนอยู่เหมือนกันกลายเป็นว่า touch ไม่ได้เลยเว้ยแล้วเราก็คือทำงานวาดรูปแล้วก็ touch screen ไม่ได้อีกแล้วตอนนี้เราก็ปิดโหมดในการ touch screen ไปแล้วแต่ว่าก็ยังคง flip ได้อยู่นะทุกคน flip แบบ flip ดูหนังอะไรแบบนี้ก็ยังได้อยู่ซึ่งเวลาจอแตกแล้วเราก็จะขาดฟังก์ชันหลักเป็นเงื่อนไขที่เราตัดสินใจในการซื้อเนี่ยมันก็จะตัดไปนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณา แต่ว่าเวลาซ่อมเนี่ยมันจะเสียค่าซ่อมอยู่ประมาณไม่เกิน 5,000 บาท แต่มันเป็นอะไรที่สูงมากเว้ยทุกคน เยอะอะแนะนำนะ ถ้าเพื่อนๆคิดจะซื้อมาวาดรูปแนะนำว่าซื้อแท็บเล็ตดีกว่า เพราะว่าสมัยเนี้ยมันมีแท็บเล็ตที่ราคาอยู่ที่ประมาณหลักหมื่น แล้วเป็นแท็บเล็ตที่รองรับระบบปากกาไอเนี้ยมันก็ช่วยในการวาดรูปได้เยอะ แล้วก็เวลาจอแตกเนี่ยมันซ่อมถูกกว่า ก็คือซ่อมราคาอยู่ประมาณพันกว่าเท่านั้นเองท่านผู้ชม คือจอแตกมันเป็นอะไรที่เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าจอมันเป็นกระจกถูกไหมการใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์แล้วจอแตกคือ เป็นเขาเรียกเป็นอะไร เป็นกัมมิกที่น่าหลงใหลของการใช้เครื่องมือพวกนี้กูหัวเราะกับใครวะ กูหัวเราะกับใครก็คือกูอยากแนะนำว่าถ้าเกิดจะวาดรูปอะซื้อแท็บเล็ตมันดีกว่า จอ notebook จะได้ไม่ต้องแตก และก็แท็บเล็ตแตกแตกไปเลย ค่าซ่อมถูกกว่า แล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันโปรแกรมฟรีก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ ดีไซน์สวยเว้ยทุกคน ดีไซน์สวยมาก คือเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่วนเวียนกับการใช้ notebook อยู่แล้วไอ้เรื่องเป็นร่องเป็นรอย เป็นรอยนิ้วมือ เป็นรอยขีดข่วนอะไรแบบเนี้ย คือมันห้ามไม่ได้ มันอยู่ที่การดูแลรักษาของแต่ละคนนะครับผม โอเค เรื่องต่อไปเราจะมาพูดถึงฟังก์ชันในการ touch screen แล้วกัน ต้องบอกว่าการ touch screen เนี่ยเราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้น ไม่ดิ จริงๆก็ใช้บ่อย คือปากกาเนี่ยในการวาดเนี่ยเราไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นเว้ยทุกคน คือเราไม่ได้วาดรูปบ่อยขนาดนั้นเข้าใจปะแล้วการที่เราจะวาดรูปแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ต้องไปเปิด notebook พับปุ๊บปุ๊บวาดโป๊ะปะจอใหญ่จริง วาดดีจริง แต่ว่า ก็คือมันก็ยังคงเป็น notebook แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวแท็บเล็ตเนี่ยแท็บเล็ตมันจะมีความคล่องตัวกว่านะครับ แล้วก็เราสามารถแบบอุ๊ยเดินไปตลาดแล้วก็หยิบขึ้นมาจดอะไรเนี่ยคือง่ายมาก แต่ว่าใครมันจะถือ notebook ไปตลาดถูกไหม คือต้องยอมรับว่ามันบางจริงเบาจริง แต่ว่ามันก็ยังคงอยู่ในขอบเขตของ notebook อะทุกคน เกาไข่กันทุกคนอ่านไปคิด การ touch screen เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันที่คนที่ใช้ notebook แบบไม่ touch จะไม่มีวันเข้าใจเว้ยไม่แบบว่าทุกครั้งที่เปิดเนี่ยเราก็ต้องมี touch screen ใช่ไหมแบบเราเปิด notebook อะทุกคนเข้าใจไหม คือขิงอะทุกคนอันนี้คือช่วงขิงแบบเราเปิดมาเนี่ยเราจะเสพโซเชียลคือเราเปิดแบบจอนี้นะจะพิมพ์แล้วก็พิมพ์แต่เสพโซเชียลแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็บางอย่างเนี่ยการที่เราจะลากเมาส์ไปนู่นไปนี่เนี่ยเราคิดว่าการกดมันไวกว่า แล้วมันเป็น feeling ที่ทำให้เราติดไว้ทุกคนคือไม่ว่าใครใช้เนี่ยก็จะติดเหมือนกันเลย คือไม่ว่าเราจะเอา notebook ไปให้เพื่อนยืม เพื่อนก็จะไปจิ้ม notebook ตัวเองเหมือนกัน <laughs> คือมันติดจริงว่าคือมันดีมากมันเป็น feel ที่แบบดีอะถ้าเกิดทุกคนคิดว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ก็ลองไปซื้อได้คือไม่ว่าจะเป็นการเสพโซเชียลดูนู่นดูนี่เนี่ยการเล่นเกมบางเกมที่มันสามารถใช้การกดได้อะคือมันเป็นอะไรที่ดีมากคือมันตอบโจทย์มากแล้วก็ คือมันฟินมากเลยทุกคนอยากให้ทุกคนลองรวมถึงการจดการทำงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อ คือทุกอย่างที่อยู่ในขอบเขตการทำงานอะการที่จอมันเป็นจอ touch screen อะอยากจะบอกว่า มันดีมากเลยทุกคนทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดไม่ว่าจะทำ Photoshop ตัดต่อเนี่ยใช้ touch screen ไม่ได้ แต่ว่าคือบางทีอะแบบเราขี้เกียจลากมาว่าเราก็จิ้มจิ้มจิ้มเลยง่าย คือทุกอย่างมันง่ายคือเอาเป็นว่าเราไม่ต้องพูดอะไรแล้วนอกจากว่า ถ้าคุณไม่เคยใช้จอ notebook touch screen คุณจะไม่เข้าใจว่าการทำงานแล้วมันมี touch screen เนี่ยมันง่ายและฟินขนาดไหน คือดีอะทุกคนคือดีอะคือเหมือนเราเอา iPad มาผสมกับ notebook คือแบบคือไม่ได้ขิงนะแต่ว่าขิงจริงๆ <laughs> แล้วเนื่องจากที่มันเป็นโน๊ตบุ๊คทำงานเนี่ยทำงานดีแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำหนักและ body ของมันเว้ยคือมันเป็น body ที่เบามากๆอุ้ยเดี๋ยวตกถือมือเดียวได้เลยทุกคนคลิปเนี้ยคือทุกคนก็จะเห็นเราถือโน๊ตบุ๊คมือเดียวเนี่ยบ่อยมากคือเราสามารถใส่กระเป๋าหูหิ้วไปได้เลยอะคือถ้าเทียบกับแท็บเล็ตอะแท็บเล็ตมันจะมีความคล่องตัวกว่ามากแต่ว่าถ้าคนที่เน้นทำงาน Word อะไรแบบเนี้ยอยากจะบอกว่าเป็นข้อพิจารณาอีกนะครับเพราะว่าโน๊ตบุ๊คที่มันไม่ใช่ touch screen เนี่ยมันก็บางเหมือนกัน ในเรื่องของสเปคเนี่ยถ้าเกิดว่าลองไปดูคลิปก่อนตัว i ตัว i ตัว i ตรงนี้นะครับก็จะรู้ว่าสเปคมันอ่ะค่อนข้างจะดีเลยคือดีใน rate หนึ่งแต่ไม่ใช่ดีขนาดเล่นเกมปุ๊ดป๊าดอะไรขนาดนั้นใช่ไหม แต่มันก็ยังโอเคแต่ว่าพอเราลองมาใช้จริงแล้วอะเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะความไม่เสถียรหรือว่าอะไรนะมันกลับเหมือนใช้งานประสิทธิภาพของสิ่งนั้นอะได้ไม่ดีอะพวกการ์ดจอแบบเนี้ยก็ยังใช้งานประสิทธิภาพได้ไม่ดี render เรา render คลิปวิดีโอเนี่ยเราไม่สามารถ render คลิปวิดีโอด้วยการ์ดจอได้ทุกคนคือมัน เกมหลายๆเกมเนี่ยพอเรามาใช้จริงแล้วอะเกมไม่สามารถปรับภาพได้สวยขนาดนั้นเข้าใจไหมทุกคน มันเป็นเพราะแรมหรือเปล่าจะเกี่ยวกับแรมด้วยหรือเปล่าเกมอาจจะใช้แรมเยอะ เหมือนกับว่าโดนกักประสิทธิภาพยังไงไม่รู้อะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆฉลาดกว่าเราก็ ลองคอมเมนต์วิธีแก้ส่วนนี้ได้นะครับก็ไม่ได้แย่ขนาดเล่นอะไรไม่ได้เลยนะคือโน๊ตบุ๊คทำงานอะมันก็จะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้วแหละเราแค่รู้สึกว่ามันยังใช้ประสิทธิภาพไม่ได้ไม่ดีแต่ในส่วนของเกมอื่นๆอะเราก็เล่นปกตินะคือเราเหมือนคนไม่เล่นเกมนะจริงๆแล้วเราก็เล่นเกมอย่างเช่นเกมแต่งตัวนิกกี้อะไรแบบเนี้ยไม่ใช่นะครับทุกคนคือไม่ว่าจะเป็นเกม The Sims ตับแบบปรับภาพกลางๆเราก็เล่นได้ GTA ก็เล่นได้นะครับทุกคนปรับภาพสุดเป็นดินน้ำมันไปเลย แต่จริงๆพอเล่นจริงแล้วมันก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าจอมันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็สวยแล้วก็เกมอื่นๆแล้วก็เล่นได้ปกตินะครับถ้าเกิดเป็นเกมที่ไม่ได้แดกสเปคมากเนี่ย <laughs> คือเกลียดคำพูดตัวเองอะถ้าเกิดเป็นเกมที่ไม่ได้แดกสเปคมากเนี่ยก็คือเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ Little Nightmares เราก็เล่นได้นะปรับภาพค่อนข้างต่ำโอเคเรารีวิวหลังการใช้ประมาณนี้แล้วอันนี้คือรายละเอียดที่เราพอจะคิดได้แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใครอยากจะรู้เรื่องรายละเอียดอะไรอีกเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแต่ว่ารบกวนดูคลิปให้จบด้วยนะ เพราะว่าบางทีเรารีวิวไปแล้วก็ยังจะมาถามดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็ไปดูคลิปก่อนด้วยกดตัว i กดตัว i แล้วค่อยมาถามนะครับ โอเคครับการรีวิวโน๊ตบุ๊ก Asus Zenbook Flip 14 หลังจากการใช้งานผ่านมา1 ปีกว่าๆเนี่ยก็มีเท่านี้นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ก็ตามเดิมคอมเมนต์มาถามได้แต่ดูคลิปกูก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใครดูจบแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แนทด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน